อีกเป็นล้านเรื่องราวที่เราต้องเจอ
พ่อ
มาแล้ว
ทำอะไรอีกแล้วครับ ทำไมไม่รอให้ผมกลับมาก่อนนะ
ทำไมล่ะก็พ่อก็แค่คัดต้นไม้เท่านั้นเองเมื่อก่อนก็ทำได้ประจำทุกวันทุกวันไม่เห็นเป็นไรเลย
แหมแต่ช่วงเนี้ย พ่อไม่ค่อยแข็งแรงอยู่นะ
ใครว่าพ่อไม่แข็งแรงฮะดูดิมาดู หายไหม อ้าวแล้วนี่เป็นไงไม่ไปทำงานวันนี้
อ๋อพอดีช่วงเนี้ยเปิดเทอมไงครับ ก็เลยขอทางร้านเขาทำงานอาทิตย์ละ4 วันนะ
อ๋อ
แล้วนี่พ่อจะขนต้นไม้ไปไหนอ่ะ
พ่อกำลังเลือกต้นไม้สวยๆ จะเอาไปจัดสวนให้บ้านคุณภากรท่านน่ะ
อ๋อ บ้านมังกรน่ะเหรอพ่อ
ใช่ใช่ วันเนี้ย ท่านให้คุณผู้หญิงโทรมาบอกว่าให้ช่วยจัดสวนให้ใหม่หน่อยนะ
งั้นผมโดดเรียนไปช่วยพ่อนะ
ได้ยังไงล่ะฮะ มีหน้าที่เรียนก็เรียนไปสิลูก พ่อทำเองไหวเชื่อเหอะไม่ต้องห่วงพ่อหรอก
แต่ว่า
เฮ้ยต้องเชื่อพ่อเข้าใจไหมพ่อทำคนเดียวได้ แล้ว หมดพอดีเว้ยเฮ้ยเอา เสร็จแล้วเดี๋ยว รีบไปอาบน้ำอาบท่าซะนะน้องมาจะได้กินข้าวกินปลากันไป
โอ้ ไปเที่ยวคนเนี้ยต้องสนุกแน่เลยคิดดูดิน้ำตกภูเขาอู้ยแจ่มโบ๊ะ
งั้นเราก็ก่อนนะ
โอเคต้องไว้เจอกัน
เจอกันครับคุณโต้งครับเจอกันที่หน้าครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
พินวันนี้เบสไม่มารับเหรอ
อ๋อวันนี้พี่เบสรีบกลับน่ะจะไปดูพ่อ
น้องวินจ๋า เดี๋ยวพี่ไปส่งนะ
แต่ก่อนที่พี่จะไปส่งพินเนี่ยนะพินว่าเราสองคนน่ะเดินไปส่งโยที่ห้องก่อนดีกว่า
ได้
ไม่ต้องลำบากหรอกแค่ตรงนี้เองเดี๋ยวกลับเองได้
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยว พี่ว่าเราคงไม่ต้องไปส่งโยแหละนี่ มีราชรถจะมารับละ
ไปกันเลยไหมโย
ไปไหนเราไม่เคยบอกว่าจะไปไหนกับมังกรเลยนะ
ก็ ไปสนามแข่งรถไง
อ้าว วันก่อนเพิ่งไปมาไม่ใช่เหรอ ไม่เจอไง
โธ่เจ๋งถ้าเจอจะไปไงวะไอ้หน้าตี
เอ้ย
โธ่
พี่โตโตกันแล้วเล่นอะไรกันเป็นเด็กๆไปได้
งั้น เราไปกันเลยไหมครับโย
ไปอีกทีก็ดีเหมือนกันอ่ะเผื่อเจอยายลินจะได้กลับบ้านสักที
อ้าวโย ทำไมพูดเหมือนอยากจะจากพวกเราไปอย่างนั้นล่ะ
ไม่มีอะไรหรอกจ้ะ ไปกันเถอะมังกร นะ
บาย บายพี่
นี่ พินว่าไหม โยก็ดูแปลกๆนะ ซึมๆเศร้าๆไงก็ไม่รู้
อ๋อ อืม ไปเถอะกลับบ้านกัน
ไปกินก๋วยเตี๋ยวต่อนะ
โอ้นี่ยังไม่อิ่มอีกเหรอพี่
พี่เป็นโรคกระเพาะอ่ะ กระเพาะว่ารักน้องพินอ่ะ
ไปแล้วโอ้ยบ้าเหรอรอเลยดิเฮ้ย
นี่มันบ้านมังกรนี่หมายความว่าไงอ่ะ
พอดีเราหิวข้าวอ่ะ ก็เลยแวะกลับมากินข้าวที่บ้านก่อน
นี่นายหลอกให้เรามาด้วยใช่ไหม นายนี่มันเหลือเกินจริงๆนะเราจะลงตรงนี้แหละ
เดี๋ยวสิโย อุตส่าห์มาถึงบ้านเราแล้วอ่ะ อยู่ทานข้าวกับพ่อแม่เราก่อนสิ เราอุตส่าห์บอกท่านว่าจะพาเธอมา
ไม่เราจะกลับห้อง
แต่เป็นเด็กเป็นเล็กกันนะผิดนัดผู้ใหญ่มันก็คงไม่ดีเท่าไหร่นะ เอาเถอะนะทีเธอยังพาเราไปกินก๋วยเตี๋ยวข้างทางได้เลย คราวนี้เราขอเลี้ยงคืนในแบบของเราบ้าง รับรองว่าแม่บ้านที่เนี่ย ทำกับข้าวอร่อยไม่แพ้ภัตตาคารแน่นอน นะ ฮะเปิดพอดีเลย
พี่เบส พี่เบสพี่เบสพี่เบส นี่พี่จะไม่ไปเที่ยวกับพวกเราจริงเหรอ
พี่เป็นห่วงพ่อพินก็รู้ หมูเนี้ยพ่อไม่ค่อยแข็งแรงอยู่ เฮ้ย แล้วยังไปรับจัดสวนที่บ้านมังกรอีก
อืมมันก็จริงอ่ะ
แทนที่จะเอาเวลาไปเที่ยวนะพี่ว่า เอาเวลาไปช่วยพ่อดีกว่า จะได้รีบทำให้มันเสร็จๆไวๆ แล้วพ่อจะได้พักผ่อนเยอะๆไง
แหมพี่เล่นพูดอย่างเงี้ยแล้วจะให้พิมไปเที่ยวคนเดียวได้ยังไงล่ะ งั้นพินอยู่ช่วยพ่อด้วยดีกว่า
แต่พี่เห็นพินก็เก็บเสื้อผ้าแล้วไม่ใช่เหรอ
นี่พี่เก็บได้ก็ออกได้น่ะ
แต่ว่าพี่ว่าพินไปเที่ยวเถอะ พี่ช่วยพ่อคนเดียวก็ได้
นี่พี่จะให้พินทำอย่างนั้นได้ยังไงอ่ะพ่อทำงานเหนื่อยๆนะแล้วจะให้พินหนีไปเที่ยวอย่างเงี้ยเหรอโหยพินก็กลายเป็นลูกกตัญญูแย่นะสิ
อกตัญญูรายการเนี่ยพิน เรามันก็พูดเกินไป นี่ กไอ้แค่ไม่ได้ช่วยพ่อทำงานนิดๆหน่อยๆเนี่ยเขาไม่เรียกว่าอกตัญญูเราจะบอกให้ คำว่าอกตัญญูเนี่ยหมายถึงการที่เราไม่รู้จักสำนึกในบุญคุณของผู้ที่มีพระคุณต่อเราเข้าใจไหม งั้นอย่าพูดอะไรที่มันไม่ดีกับตัวเองเข้าใจไหมเนี่ยเรา
จ้าพ่อ
แล้วนี่ได้ยินว่าจะไปเที่ยวอะไรกัน
อ๋อ ก็ไม่มีอะไรหรอกจ้ะก็พอดีว่าพวกพี่มังกรอ่ะเขาชวนไปท้าลมหนาวกันสุดสัปดาห์นี้จ้ะพ่อ ตอนแรกพินก็ว่าจะไปอ่ะจ้ะแต่พี่เบสไม่ไปพินก็ไม่ไปละ
ทำไมถึงไม่ไป
ก็ผมจะไปช่วยพ่อที่บ้านมังกรนี่ครับ
จะไปช่วยทำไม ที่ตอนลูกเรียนหนังสือเนี่ยหรือว่าทำงานพิเศษเนี่ยพ่อไม่เห็นเคยไปช่วยเลย
โถพ่อ ก็นั่นมันงานของพวกเรานี่ครับ
อ้าว นี่มันก็งานของพ่อเหมือนกันนั่นแหละ งานบ้านคุณพากรนะไม่ได้หนักหนาอะไรเลยมันงานคุ้นมือมาแล้วทั้งนั้นอ่ะนะไกแค่รื้อต้นไม้เก่าทิ้งแล้วก็ปลูกต้นไม้ใหม่เข้าไปมันก็เท่านั้นเองไม่ได้จัดสวนใหม่เหมือนเมื่อก่อนที่ไหนล่ะฮะ
แต่ว่าช่วงนี้พ่อ
ทำไมว่าพ่อทำไม่ไหวเหรอพ่อยังไม่แก่ขนาดนั้นฮะ เชื่อพ่อไปเที่ยวให้สบายใจนะทั้งสองคนนั่นแหละ เราสองคนเนี่ยเอาแต่เรียนเรียนเรียนแล้วก็มาทำงานไม่เคยได้มีโอกาสไปเที่ยวที่ไหนเขาเลยนะเพราะงั้นโอกาสอย่างนี้มันหายากลูก ไปเที่ยวกันทั้งสองคนนั่นแหละเชื่อพ่อ
เอาไงอะพี่
ไม่รู้สิ
อ้าวหนูวายโยอิ่มแล้วเหรอลูก
ค่ะอิ่มแล้วค่ะ
ถ้าอย่างนั้นทานขนมไหมจ๊ะ จะเอาแบบไทยหรือว่าจะเอาแบบฝรั่งดีเอาไหมลูก
ขอบคุณค่ะแต่โยอิ่มแล้วจริงๆค่ะ
เหรอ ถ้าอย่างนั้นป้าก็อิ่มด้วยดีกว่า ทานมากเดี๋ยวอ้วน <laughs> อ้าวคุณกลับมาแล้วเหรอคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะสวัสดี
นี่วายโยคนที่มางานบ้านเราตอนปีใหม่ครับ
อ๋อนึกออกแล้ว เอ๊ะทำไมมาคนเดียวเลย
ค่ะ โดนหลอกมานะคะ
<laughs>
คุณลุงคุณป้าคะนี่ก็ดึกมากแล้วโยขอตัวกลับก่อนนะคะ
เหรอ ก็ได้จ้ะ วันหลังก็มาเที่ยวใหม่นะ
โยคงไม่กล้ารบกวนแล้วล่ะค่ะ
รบกวนอะไรกันลูกใครที่เป็นเพื่อนของมังกรนะป้ายินดีต้อนรับทุกคนใช่ไหมคะคุณ
ใช่แล้วใช่แล้ว
ขอบคุณค่ะงั้นโยขอลากลับก่อนนะคะ
จ้ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะสวัสดี
ให้เราไปส่งนะ เดี๋ยวผมมานะครับแม่ ชั่วโมงเดียวเองครับพ่อ ไม่ดึกหรอก
ได้ได้ได้ น่ารักจริงๆ
คุณคะ หนูวายอเนี่ยน่ารักนะคะเรียบร้อยด้วย คุณคะ ฉันว่าหนูวายอเนี่ย น่ารักแล้วก็ เรียบร้อยดีนะคะคุณ ฉันสงสัยว่า จะไม่ใช่เพื่อนธรรมดาแล้วมั้งคะเนี่ย
คุณรู้ได้ยังไง
อ้าวคุณนี่ร้อยวันพันปีนะคะตามังกรนี่ไม่เคยพาผู้หญิงคนไหนเข้าบ้านเลยนะคะก็มีหนูวายโยนี่แหละคนแรกแล้วก็คนเดียว
น้ำไหม
แล้วฉันก็คิดว่าที่ตามังกรไปทำงานเนี่ยเหตุผล เพราะผู้หญิงคนนี้แน่เลยค่ะคุณ นี่ตอนคุณยังไม่มานะคะ ฉันคุยกับหนูวายโยนะคะฉันว่าเขาเป็น เด็กน่ารักแล้วก็เรียบร้อยนี่ขนาดเขาอยู่เมืองนอกนะคะเขายังน่ารักขนาดนี้เลยอ่ะฉันว่า เหมาะสมกับตามังกรมากที่สุดเลยนะคะคุณ
อะไรกันคุณ ลูกเรายังเด็กอยู่นะ คุณคิดจะหาผู้หญิงให้ลูกแล้วเหรอ
ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะคุณ คุณนี่ฉันก็แค่สงสัยเท่านั้นน่ะ
ผมว่าเรื่องของวัยรุ่นจะไปสนใจดีกว่านะ
อุ้ยนี่คุณไม่สนใจไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าฉันเนี่ยซื้อหนังสือเกี่ยวกับการเลี้ยงลูกวัยรุ่นมานะคะตามตำราเนี่ยเขาบอกว่าการเลี้ยงลูกวัยรุ่นเนี่ยพ่อแม่เนี่ยต้องหมั่นคุยกับลูกพยายามทำตัวเป็นเพื่อนของลูกเราจะได้รู้เท่าทันความคิดของเขาไงคะเผื่อเขานอกลู่นอกทางเนี่ย เราจะได้ป้องกันได้ใช่ไหมคะคุณ อ้าว คุณ โถให้เราคุยอยู่คนเดียวได้